รัฐบาลเมืองอามางาซากินะครับที่ประเทศญี่ปุ่นออกมาขอโทษประชาชนครับหลังจากที่ลูกจ้างของราชการนะครับได้ทำข้อมูลของประชาชนหายไปหายไปไม่เยอะครับ สี่แสนหกหมื่น คน งานนี้ พี ดี พี เอ แน่นอนครับ <laughs> นะฮะ โอ้โหหลังจากที่กฎหมาย พี ดี พี เอ นะเริ่มใช้ในบ้านเราเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับผมก็นั่งนึกอยู่นะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีเคสอะไรสักเคสหนึ่งที่มันสะท้อนเรื่องนี้ขึ้นมาแน่ๆเป็นผลจากเรื่องนี้แต่คราวนี้ไปเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับที่เมืองอามางาซากิเออชื่อเมืองเราไม่คุ้นด้วยไม่รู้อยู่แถบไหนนะฮะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง หน่วยงานราชการหรือว่ารัฐบาลของเมืองนะครับได้ออกมาแถลงข่าวแล้วก็โค้งงามๆเลยนะครับขอโทษประชาชนทุกคนนะครับว่ามีเหตุเกิดนะครับมีบริษัทหนึ่งที่เป็นลูกจ้างของทางราชการนะครับ แล้วพนักงานของบริษัทนั้นเนี่ย ทำหน้าที่จัดการเงินช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะครับที่ประชาชนจะต้องได้รับความเดือดร้อนนะครับการที่บริษัทเหล่านั้นออกมาจัดการเรื่องเงินช่วยเหลือ มันก็ทำให้บริษัทนั้นเนี่ยจะต้องมีรายละเอียดข้อมูลของประชาชนทั้งหมดที่อยู่ในเมืองนั้นซึ่งมีประชากรทั้งหมด สี่แสนหกหมื่น คนนะครับ ทีนี้พนักงานของลูกจ้างบริษัทนั้นเนี่ยเขาก็เอาข้อมูลทั้งหมดนะครับใส่ทำได แล้วก็พกติดตัวไปตัวเขาเองก็ไปทานอาหารเย็นแล้วก็มีดื่มต่อนิดหน่อยนะฮะน่าจะดื่มกันเพลินไปนิดนึงนะครับเผลอทำทำได้หาย <laughs> ว้าย ข้อมูลประชาชนทั้งเมือง สี่แสนหกหมื่น คนครับหายไปกับทำได้นะครับเหลือแต่ไฟแช็กเลยโอ้โหงานนี้นะครับงงเลยนะฮะ ก็คือหายไประหว่างที่ทานอาหารเย็นนั่นเองนะครับข้อมูลในแฟลชไดรฟ์มีอะไรบ้าง สี่แสนหกหมื่น คนนี้นะครับมีชื่อ ที่อยู่ วันเดือนปีเกิด หมายเลขบัญชีธนาคาร <laughs> เรียกว่าครบชุดนะฮะงานนี้ พี ดี พี เอ เต็มๆเป็นข้อมูลส่วนบุคคลจริงๆแล้วก็ทำหายไปเลยนะครับอันดับแรกคือหน่วยงานราชการของเมืองนั้นจะต้องออกมาขอโทษก่อนเสร็จแล้วบริษัทที่ทำข้อมูลหายหรือพนักงานคนนั้นจะรับผิดชอบอย่างไรนะครับแต่มีตอนท้ายข่าวสักนิดหนึ่งเขาบอกเอาไว้ว่า พนักงานนั้นได้แจ้งว่าทำไดที่ตนเองได้ทำหายไปนั้นมีการเข้ารหัสไฟล์ข้อมูลไว้ครับคือไม่ได้เป็นไฟล์แบบโฟลเดอร์เพียวๆเปิดมาปุ๊บเจอสำเนาทะเบียนบ้านอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่อย่างนั้นได้เข้ารหัสใส่รหัสเอาไว้นะครับแล้วก็คิดว่าข้อมูลน่าจะไม่รั่วไหลไปไหนนะครับแต่อยู่ที่ว่าคนที่เอาไปจะถอดได้หรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่ถ้าเข้ารหัสนะฮะทุกวันนี้ในระดับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบิตสองร้อยห้าสิบหกบิตนะครับคนเห็นว่าเข้ารหัสเนี่ยก็ท้อใจแล้วครับมันไม่ใช่ว่าเอาไปถอดกันง่ายๆนะครับการถอดเนี่ยต้องไปใช้เครื่องมหาศาลเรียกว่าใช้เหมือนเป็นเป็นเหมืองอ่ะเป็นเหมืองขุดคริปโตอ่ะต้องขุดอย่างนั้นนะครับกว่าจะถอดได้ถอดมาได้อะไรบ้างเอาไปใช้คุ้มค่าหรือเปล่าเสียค่าจ้างถอดตั้งเท่าไหร่อาจจะไม่มีใครเอาไปใช้ก็ได้ ข่าวนี้ผมไปดูข้อมูลที่เป็นภาษาไทยมาจากเว็บไซต์บอกนันนะครับก็จะมีคนมาเม้นข้างล่างนะครับว่า ถ้าเป็นรัฐบาลบ้านเรานะครับคงไม่ต้องขอโทษอะไรพร้อมกับบอกว่าข้อมูลที่หายไปนั้นไม่มีข้อมูลสำคัญ <laughs> โอ้โหชื่อที่อยู่วันเดือนปีเกิด เลขบัญชีธนาคารอันนี้ถ้าบอกว่าไม่สำคัญนี่มันต้องเอามือยีหน้ากันแล้วล่ะนะฮะ แล้วก็มีคนหนึ่งบอกยังจำได้ดีครับเหตุการณ์ที่ตำรวจออกมาบอกว่าบัตรประชาชนที่ไปพบในถังขยะเป็นจำนวนมากนั้นหมดอายุแล้วไม่ต้องห่วง <laughs> โอ้แต่ละอันนี้สุดๆอย่างตัวผมเองอะเคยเคยได้ยินข่าวหนึ่งที่แบบว่าเหมือนกับหน่วยงานของกระทรวงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ถูกแฮ็ก ถูกแฮ็กข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูล database ไปหมดเลยนะครับ แล้วทางเจ้าหน้าที่กระทรวงนั้นก็ออกมาแถลงข่าวด้วยความมั่นอกมั่นใจเลยนะครับออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแบบมั่นหน้าเลยบอกว่าไม่ต้องห่วงนะครับข้อมูลที่หายไปนะครับเรายังมีสำเนาเก็บไว้อยู่ <laughs> โอ้โห มีสำเนาเก็บไว้อยู่ คือไอคนที่ขโมยมันก็ได้ข้อมูลไปป่ะเอ้ยถ้าพูดเรื่องนี้ต่อหน้าผมนะผมตบคว่ำแน่นอน <laughs> งานนี้ก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าข้อมูลของประชาชนในเมืองอามางาซากิเนี่ยจะรอดปลอดภัยหรือไม่นะครับแหมโชคดีนะเข้ารหัสเอาไว้
ล้ำหน้าโชว์